เดินสายขอบคุณสปอนเซอร์กันต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดน้องๆ สิบสอง คนค่ะ True เอ เอฟ เก้า ก็เดินทางไปขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด ที่ให้การสนับสนุนรายการ True เอ เอฟ เก้า มาตลอดทั้งซีซั่นและมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดค่ะ
เอาละครับต่อไปครับ limited ประกันชีวิต แอคเปลี่ยน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จริงๆแล้วทางเมืองไทยประกันชีวิตก็รู้สึกประทับใจนะครับเพราะว่าน้องๆ เอ เอฟ เก้า ทั้ง สิบสอง คนเนี่ยนะครับได้มาเยี่ยมเยียนเรา ก็ถือว่าเวที เอ เอฟ เนี่ยนะครับเป็นครั้งที่ หก ที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตได้มีส่วนร่วมนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเป็นเวทีที่ดีที่ทำให้เยาวชนเนี่ยได้แสดงออกถึงความสามารถ ผมก็รู้สึกชื่นชมครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง สิบสอง คนอีกครั้งขอขอบคุณทาง True Vision ด้วยนะครับแล้วก็ทาง TrueFantasia ที่ได้ให้โอกาสเมืองไทยประกันชีวิตอีกครั้งเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ใน เอ เอฟ เก้า นี้ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ จัดเต็มเรื่องแต่งกายครับเออธีมธีมเมืองไทยก็คือสีชมพู ดูชุดแต่ละคนครับ โอ้โห ใช่ แล้วก็เตรียมของขวัญเล็ก ๆ น้อย ๆ มา มาให้กับสปอนเซอร์ของเราทุกๆคนครับ
ขอบคุณที่คอยเป็นคนสนับสนุน คอยเป็นแรงสนับสนุนให้พวกเราตั้งแต่ต้นซีซั่นจนถึงจบซีซั่นแล้วก็ได้มีโอกาสมาขอบคุณในสิ่งที่เมืองไทยประกันชีวิตมอบให้ทั้ง สิบสอง คนครับ
ไม่ว่าจะไปเยือนที่ไหนนะครับน้องๆนักล่าฝัน True เอ เอฟ เก้า เนี่ยก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ ต่อไปน้องๆมีผลงานก็อย่าลืมติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันตลอดไปด้วยนะครับ
ผมซันนี่ วี สิบเอ็ดครับ
สวัสดีค่ะ โอปอล์ เอ เอฟ